สวัสดีครับกับผมเด็กชายสถิตยอดยิ่งครับ
สวัสดีครับ ผมเด็กชายยานภัสแสงใสครับ
ดิฉันเด็กหญิงกรณลินเทพคำเปลวค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนบุญยวาทวิทยาลัยครับ
โครงงานของพวกเราคือ กระถางเก็บความชื้นจากขุยมะพร้าวและถ่านกัมมันต์ค่ะ
เชิญรับชมได้เลยครับ
งานงานวิทยาศาสตร์เรื่องกระถางเก็บความชื้นจากขุยมะพร้าวและถ่านกัมมันต์ ที่มาและความสำคัญ ขุยมะพร้าวเป็นวัสดุเหลือใช้ทางเกษตรและสามารถหาได้ทั่วไป มีคุณสมบัติทางกายภาพก็คือดูดซับน้ำได้ดีมาก และก็มีการแลกเปลี่ยนประจุไฟฟ้า มีค่าเนื้อสูงในการสลายตัว มีรูพรุนสูงได้สลายตัวได้ตามธรรมชาติอีกด้วย และที่สำคัญก็คือมีน้ำหนักเบา ง่ายต่อการนำไปใช้ แล้วก็ แล้วก็ราคาถูกด้วยครับ ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปไปไปผสมกับดินที่ปลูกนะครับ ใช่แล้วครับ แล้วก็ถ่านกัมมันต์เกิดจากการนำวัสดุธรรมชาติที่มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นพวกคาร์บอนครับ แล้วก็นำมาเผาที่อุณหภูมิสูง แล้วก็กระตุ้นด้วยวิธีทางกายภาพ หรือกระตุ้นด้วยไฟฟ้าครับ เป็นทางคณะผู้จัดทำจึงมีความสนใจและแนวคิดที่จะนำขุยมะพร้าวและถ่านกัมมันต์มาขึ้นรูปเป็นกระถางเก็บความชื้น ซึ่งจะมีความสามารถในการเก็บความชื้นไว้ได้ แล้วก็ สามารถใช้แทนพวกกระถางเพาะชำที่เป็นพลาสติกได้ครับ
สมมุติฐาน สมมติฐานของเราก็คือกระถางจากขุยมะพร้าวและถ่านกัมมันต์ของเรานะครับ สามารถขึ้นรูปได้ และเก็บความชื้นได้ครับผม ต่อมาคือตัวแปรที่เราต้องการจะศึกษานะครับผม ก็คือมีตัวแปรต้นคืออัตราส่วนของถ่านกัมมันต์และขุยมะพร้าวที่จะนำไปขึ้นรูปนะครับผม ตัวแปรตามคือ การดูดซับน้ำการเก็บความชื้น ของกระถางของเรานะครับ ต่อมาตัวแปรควบคุมก็คืออุณหภูมิและความชื้นครับผม ตอนที่หนึ่งการขึ้นรูปกระถางครับ อย่างแรก ข้อแรกเลยนะครับผม ก็คือเราจะเตรียม ขุยมะพร้าวและถ่านกัมมันต์ไว้นะครับ ข้อสองคือเราจะเตรียมแป้งมันสำปะหลังและน้ำเปล่า และนำมาเคี่ยวให้เข้ากันนะครับ แล้วนำไปต้มที่อุณหภูมิ แปดสิบ องศา เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะครับผม เพื่อให้เหนียวเหมือนกาวครับผม สาม เราจะแบ่งอัตราส่วน ตามอัตราส่วนที่เราได้ขึ้นได้ทุกคนได้ดูเลยครับผม สี่ นำไปอัดโดยใช้กระถางพลาสติกอัดเพื่อขึ้นรูปเป็นกระถางนะครับผม ห้า นำไปตากแห้งครับ ตอนที่สอง การทดสอบการดูดซับน้ำของกระถางครับ หนึ่งก็คือตัดชิ้นส่วน ขนาด ห้าคูณห้า เซนติเมตรนะครับ โดย จัดเตรียมไว้ สาม ชุดการทดลองนะครับผม สอง ก็คือการชั่งน้ำหนักก่อนแช่น้ำของกระถางที่เราเอาไปตัด ห้าคูณห้า เนี่ยครับ ต่อมาก็คือ สาม ก็คือนำชิ้นส่วนตัวอย่างมาวางที่ระดับผิวน้ำเป็นเวลา สี่สิบ นาทีนะครับ ต่อมา สี่ คือ เมื่อผ่านไป สี่สิบ นาที เราจะนำกระถางที่เราตัดแบ่งเป็นชิ้น ห้าคูณห้า เซนนะครับ ออกจากน้ำที่เราไปแช่เมื่อกี้ แล้วเราจะได้นำมาชั่งน้ำหนักหลังแช่น้ำนะครับผม ข้อ ห้า เราจะวางกระถางที่เราตัดเป็น ห้าคูณห้า เซนติเมตรนะครับ วางทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และ สี่สิบแปด ชั่วโมงครับ โดยเราจะวัดทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม ข้อ หก คือหาเปอร์เซ็นต์ความชื้น และอัตราส่วนน้ำหนักที่ลดลงของกระถางครับผม
ตอนที่สามนะคะ การทดสอบการเก็บความชื้นของกระถางค่ะ ขั้นตอนแรกนำดิน สองร้อย กรัมมาใส่ในกระถาง แล้ววัดความชื้นโดยใช้เครื่อง Soil Moisture Meter ค่ะ ขั้นตอนที่สอง รดน้ำ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร แล้ววางทิ้งไว้ วัดความชื้นทุกๆหนึ่งชั่วโมง ขั้นตอนที่สาม หาอัตราการลดลงของความชื้นค่ะ คะ ได้กระถางที่สามารถเก็บความชื้นได้ เป็นทางเลือกให้กับผู้บริโภค ในการเลือกใช้กระถางจากวัสดุธรรมชาติ และเป็นแนวทางการพัฒนากระถางจากวัสดุธรรมชาติค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณครับ